สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเมดปีเก่าเข้าปีใหม่มาแล้ว แพรวากะเฒ่าไปอีกหนึ่งปีเนาะค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แพรวาด้วยเด้อค่ะ
มาเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันปีใหม่ มากินลาบปลากันค่ะ คนอื่นเขาฉลองปีใหม่เนาะคนมาจากกรุงเทพแต่ว่าแพรว่ามากินลาบปลากับแม่ <laughs> แต่งผ้ากันแล้วค่ะนะแค่มันแม่อยู่หัน <laughs> มาเด้อค่ะมากินของแซ่บๆปีใหม่นำกันค่ะฉลองคือกันล่ะค่ะนี่ฉลองแบบบ้านๆแน่เนาะค่ะลาบปลาบ่มีเครื่องดื่มบ่มีหยังมีกับผักนะ
บ่มีเงินซื้อ
<laughs> ไว้กันเถอะ
ทุกข์หลาย
อันผักอะปีกล้วย
อ้ายน้องก็บ่มาเลยบ่มีเงินซื้อ
พริกโคบ ผักชีลาวแล้วก็ผักกระจ่อน
กินโลด
ผักอีหยัง ผักเมกค่ะ มาเด้อค่ะมากินนำกัน ปั่นถาแล้วเด้อนี่กินแต่เช้าเอามา แซ่บที่สุดค่ะ ลาบปลาตองเนาะ
ปลาดุก
ลาบปลาดุก
พี่น้องก็มาให้
แซ่บขนาด
ปลาดุกกะ พี่น้อง เอาที่ไหนกินกัน